เบาทอกมือเขียบดีเบา่อดีแทาท้ายมมีอย่งดีขึนอว่าเคิว่ามันเป็นแต่ยนี่นะเป็นี่ะเห็นว่าคนลเบื่อไ่นโอ้ยเกงวยาดงานพอลมอันนี้อันนี้นั่นเป็นตัวมันเองนะฮะคิดงานในความตั้งใจคิดงานไม่นโมตั้งใจเพราพ่อใสย่ไยสาวล่าโวยครับท่านผู้ชมว่าค่าแรงสี่ร้อยเนี่ยนะ มันไม่พอกินเออเออนะบอกโอ้คาแรงสี่ร้อยมันไม่พอกินนะจะซื้อนันซส้นนี่ก็หมดแล้วสี่ร้อยผมไเนไอ้สี่ร้อยไ่พอกินป๊วกหดคนไทยไปคอมแล้วค่อยค่อยสิถามมันคืนเธอว่านะไม่พอกินเธอแล้วสิ่งที่จะว่าบม่พอกินจะเอาเท่าไหนสิพอกินสำหรับเจ้าะเธอไม่พอใจเธอก็นะกลับประเทศสับขายเนอะไรได้ได้ สามไม่ลอยน้ำไม่หน่อยเด้เอาจริงๆนะมันไม่พอหรอกครับเอาอย่างเช่มาเบิ่งมาเบิ่งเจ้ากินเนี่ยมาเบิ่งเจ้ากินมาฟังเจ้าแนะนำวันจันสิ์จะชีบอกน้องจะได้วาให้พ่อเอามาเบิ่งบอกทองเรากินข่าวพี่น้องโอ้ยเด็กน่ากินดีแต่นี่จะปลาแห้งเจ้าป้าแห้งแมนอันนี้หมูทอดนี่แหละที่ผมได้จมว่าเห็นงานอยู่เมืองไทยเราเงินบบเรือใส่เบิ่งบอกทองเอาเป็นตัวอย่างนี่ขนาดจังเสียงน้งบบเรือ จำอุำปกรณ์ใส่ในคณะน้องสี่ได้วบกันไปเรียนไปเที่ยวไปอ่าก็แซงซีเนี่ยแห้งแล้วแห้งแล้วแนเมืองใหญ่นนงงหลบพักหน,น,น,น่อยเนาะพักคมเก็บมาละลายหนึ่งคับเก็บเือสิอเก็บอ่าเก็บได้ใส่อยูอ่นนั่นแหละอยู่มห้องห้องพักเจปาแหงเจปาแหงไม่เจปะแดก้าปะแหง,แหงหอ่ะ จะาป้ห่งมันจะาปรแลกเลยนี่แหละเนะชี้มีบางคนที่เป็นไม่งานอย่ประเทศไทยมันบอกว่าขาแรงสามลอยสี่ลอยบุพเพใส่ัโทตังดจังห่าบุพเพใส่บัดบในคลิปบวไอไดนคลิปจอกแหลกของบัดอบึงนะัง่ังะบุพเพใส่จะก็ลองคิดบึงน่อคือบพ่อใส่เจ้าจัก้อยเจ้าขาแรงเจ้าสามลอยสามลอยน่ะบุพเพใส่ น,นสามร้อยเจ้าคูณสามสิบหมื่นเจ้าไหนเท่าไรนอ่ะมันก็หมื่นกว่าป่เนี่ยเก้าพันอขอแต่ละหมื่นเจ้ากินเบิดหลายบันไดบัาวาที่จะเพิดเบิร์ดสามร้อยว้าให้เขาวอาอ่ะเต็มที่รอยหนึ่งไหมเต็มทีก่กัรนอยนเต็มที่รอยนึงง่ะเดือสองร้อยมันจะบอลเรือดีบ่อ,อจัดแม<อ> เดี๋ยวเด้อกอ็เสียจะเบิงจะบอเสซาไปเด้อเอาเนี่ยสาวเล่าคุนบอกว่ากินคือยังวาวท่องนี่เลือแต่เะแม่และดอกกันกันบาเอเจ้าหาแต่เงินสามดอยเนี่ยเวเจ้าเข้าห้างห้างรูห้างดังห้างใหญ่ก<อ>็ซื้อแนวแพงซื้อแนวดี กินรูยูแพ่งมันเปไปเ,เลือบอลเลือเนี่ยไงแบบนั้นเนาะมึงเป็นตัวยางนี่ถ้าอยางให้เดือเนี่ยเดซิปกินหาก,ก็ยังดีนะเนี่ยท่านของมาท่องบอกสุดฟังเดยอศ้าเล่าคนบอกว่าขาแรงสามอยบาทเพพอใส่มฮมแม่และเจ้าาเดซิปเจ้ากินเศ้ามันจะไปเดือเนีย่ยบอลเลือแนอนนอ้เนาะแบบนั้น อาสมมติว่าเขาจี้แบบอันนั้นเนะาะจังไรร้องคิดไรด้วยก็นันบาข่อยนะจังไรเอ็มลอยสิบบาทอืมุกอมือหนึ่งใะเอ็มลอยสิบบาทสมมติว่าข่อยซื้อกินนะเนาะใช่ซื้อกินถาบหนึ่งสมมติว่าข่อยอยากเอ็มลอยเขาซื้อสิบบาทเพราะว่ามือหนึ่งเขาได้สามรลอยสิบบาท แล้วก็เรือเท่าไหร่ซองร้อยเก้าสิบซื้อเขาซื้อเขานี่เขาซองทูงนี่สิบบาทสิบบาทนอิ่มเลยเด้สิบบาทอิ่มแล้วเป็นเท่าไหร่เป็น้าบาทเนี่ย้าบาทเอาหมูปิ้งซองไม่ไม่ละห้าบาทไม่ว่าสิบบาทอม่ย่างที่นายก็เอาซองไม่เอาตีไปเลยไม่ละสิบบาทเป็นซาบาทเป็นเท่าไหร่ละหกสิบบาทหกสิบบาทหกสิบบาทเอายากน้ำ ยาหนามก็ไปซื้อเอาเจ็ดบาทนะบางทอบางบองเดี๋ยวไปกอกฟีีก็มีบดเสียฮอดเงินช่างสั่นนี่เนาะเมนนี่เบื้องเงินจะหวานบนเรือกับเมนเลสจอรนไปขอห้างอย่างไรรูดังๆกินแต่ของดีๆมันจะไปเลือเนี่ยมีหมื่นกับเบิดหมื่นเนี่ยมีแสนกับเบิดแสนนี่เบิ้งนี่ตัวอย่างแรงงานลาวถ้ากินแฮนเบิร์ดหัว จะลองเบิ้งมีเงินมือหนึ่งก็เจ้าข้ห่างไปเบิ้งและบวกเกินสมองของเบิ้งบวกพ่อเลยอืมบวกนี่เป็นแนวทางเบิ้งแล้วนี่เราไปกินที่บพอร์ตเลยแจ้วเลยเนี่ยจำหนีหนีแท้นี่ยืมมีแค่เฮ็ดเบียร์เฮ็ดงานโอ้โหเบาเล่ารีวิวเนี่ยอยากมีเงินเหลือเนี่ยทำงานที่ประเทศไทยต้องทำยังไงนะครับอันนี้เจ้าป้าแห่งเจ้าป้าแห่งเลยเเองเจ้าเองจำเอง มีขัวโหอมแดงกักเทียมต้นหอมขัวหอมหอมแต่ก็มาตำกับพริกแห้งจังซันแล้วก็ขัวปลาปลาแห้งหน่อยนะนวดตำจังซันแซ่บกินกับผักตอกกันยังเซ่นีีมูมีมูทอดน้ำแซ่บอาหารมื้อนี้เนี่ยุดยอดแซ่บสุดยอดมื้อนี้กับันที่เจ็ดเอานอไเนาะวันที่หาที่แหล้วเงื่อนเดินออกดีใจปะฝากไปใส่ ฝากไปให้ลูกให้ลูกทั้งบ้านให้ลูกให้เต้าให้พ่ะเถาไม่เถาอ้โนี่คือสิ่งที่ได้จากประเทศไทยนี่คือสิ่งที่เหลือค่าแรงวัน300ละสามร้อยแต่ว่ามีเงินเหลือแตกต่างกับผู้สาวบางคนนะที่บอกว่าเหตุงานยุ่ประเทศไทยค่าแรงสามร้อยบาทเงินบ่เหลือววาสานเนี่ยแต่ื้อนีเฮาจะบอกเงินมาโชว์นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีบางทานดีเพิ่ออาจจะบ่คอยมักนะนี่เรื่องโช์เงินมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ บุกไคอยมอสสมบาธันเฮาก็เลยบุกไคอยเอามาโชว์แต่มื้อนี้สิ่งที่บาโบโชว์เห็นแล้วคือบาบ่องเรากินข้าวนี่แจ่วเด้เนี่พี่น้องเอ้ยนะน,นี่แจ่วปลาแดกบาทฟองกินจังซี่บางคนนะกินก,วกว๋วยเตี๋ยวเด้กินก,วกว๋วยเตี๋ยวได้เลยก๋วยเตี๋โอโ้โหก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาทเบิดมื่อกล่ากหยามแดงไปกินอหองไปกินอหอ,งก,นอ,หอ,ง,องกินยังก็ได้นี่พักอันนี้ของพัก ก็หมักเลยเนาะผักขมโอ้โผักขมเราต้องสื่อเก็บเอาอยู่สวนนี่แเราทำช้่มคราบเนี่ยบางท่านจะบอกว่ามากินแบบนี้แล้วบางท่านจะบอกว่าอุ้ยเบาทองเขากินประหยัดแท้บางท่านันี่ยประหยัดนะจังไรสนายตั้งมั่งแบบนี้ตั้งมักแบบนี้พักกับเก็บอยู่เรียบรัวเนาะนะฮะกับบานไปเก็บพักอยู่เรียบรัวมผักพริกก็ซื้อเอาจักหน่อยมักเองเลยมักเองเลยมักกับเจี๊ยบปลูกเองปลูกเอง เอาไปต้มแล้วจิ้มน้ำพริกเนียฮะกินซดอ่ะกินสดก็ได้ไปเทบกินรู้ขุมือือก็น่านไายปลกระลัมหรือปลาูนอย่าปลูเขนี่ีหาตุลกลัเป็นหัวซรัมปีหัวใบใหญ่บุกใจส,<ม>สัตางยี่สิบกว่าปีกับการเห็นง,งานอยู่เมืองไทยกินแบบนี้อยู่แบบนี้เนี่ยฮะคาแรงเวลาสามลอยแต่ว่าบาทองเหลือเนียฮะเป้าหมายของบาท่องจะเห็ุงานอีกบน้นดลอีกสองสามปีกับไปอยู่ภูมิลำเล่าแล้วเนี่ยฮะ กเชื่อได้ว่าเพียงพอแล้วนะครับการเห็ุงานกับทุนทีเข้าสะสมไหวน้องบาลท่องเนาะเนี่ยเพ <นะ S 1> ราะฉะนั้นบาลท่องก็อยากบอกน้องๆว่ามาเห็ุงานอยู่เมืองไทย3 4ปีนะก็ต้องมีเรือแน่นอนนีะถึงสิเรือบาาอบารายแต่ก็เรือบนะมันต้องเรือจังไหนจังเจังเจ้าเจ้าเจ้จาเสว่าคนเรืออ่ามีคลิปอ<ร>ะไรคิป<า>าาคดเดียวพอปลาเข้ามาเฮ็ดอยู่เมืองไทยนี่เงินเดือนกับแพงโอ้โหว่าอยู่บ้านเท่าโอ้โหอยู่บ้านเท่าไหนกันเสียกันเนี่ยโอ้เสียบ่ได วัยรุ่นข้อนี่ค่าแรงสูงจังได้ก็บได้รายอยู่เลยเจ้าเจ้ากาการันตีว่าเจ้ากายืนยันเจ้ากาตลอดต่อเทียงบอกกับบุคคลที่บอกว่าเฮ้ยบเสอ้อจะดอกค่าแรงสามรอยบาทจะเหลือเจ้ากาว่าเขาสมมติว่าเขามาตอบโตจะจองสิกะหน้านี่นี่จากปากเบาทองอ๋อบอกการทั้งหนนี่เจ้าเบิ้งนี่นี่ข่อยเลื้ออยู่แล้วนี่ ชุดบุเรนนะลูกว่าสองคนเขาเงียนมแต่ว่สองคน,งนจะว่วแต่ละเดือนเชียงเงินเท่าไหร่นง่นนี่นยองนี้เิาขีงซี่นะพัยังมีภรระกะะเขาขี้งซีาเก็บกพ้อมนอะไรนิดหน่อยเปิดชงให้ ดูให้เตาดูกันยังหน่อยคุณนึงยังหน่อยยังหน่อยยังกินนมอยู่เนาะเสามปีพี่นี่งสามปีพอสร้างวิลล์อยู่สามคนนี่พี่น้องเอยตอนนี้เราเก็บเงินได้โอ้ลักแสนนะพี่น้องเอ้นี่ยเราใส่บ้านหลังหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยนะพอแม่อยู่ดีกินดีนะกะบระเทศกำลังรุ่ยแต่โบได้ขาดนะฮะกำลังรว่ยโบได้ขาดกะเที่ยวได้ว่าถ่าได้เนาะถ่ากับบุคคลที่จะมาตอบโตัวเบาทองว่าเงินสามร้อยบ่อเสื้อจดดอกว่าจะเหลือนี่เบิึงเราเป็นตัวอย่างเนี่ยนะ ตอนนี้เราซื้อที่ดินแล้วอยู่บ้านนะบอทองเราก็มีหลักฐานในการซื้อเรามีที่ดินแล้วมันจะไปรีวิวนะทำจนไปบึงในช่องเราด้วยตอนนี้บอทองเราเก็บช่องยูทูบด้วยให้ทา่านผูน้ชมได้เห็นว่าเราเอ็ดจริงกินจริงบอเป็นภาพที่จะเอามาสางเขียนมานี่คือภาพจริงนะท่านผู้ชมครับหนุ่มลบาบบอทองนะยี่สิบกว่าปีกับการทํางานที่ประเทศไทยนี่แจ้แวเราแต่ว่าแจ้วหนี่งครับใช่บช่ชอบ<ม>ป้านี่กับบาบวกแล้วมาให้ข่อยนั่น บอเบเอาไม่ข่อยโอ้ข่อยแหงมากเนี้ปลาปลาแห้งปลาแห้งหนอยนะฮะกินยากเลยได้อันนี้สูงจากบ่อตุนเด้อแม่นบ่แม่นโอ้ขอบใจบ่อตุนหลายหลายเลยนั่นแหละปลาไม่น่าไม่ไม่น่าบานเห่าดิแม่นบ่ะนี้ยแซ่บแซ่บแซโอ้โหนี่เรามาต่ำแซ่บบ้านนี้บานนี้อาจจะมีเอฟซีบอลเสือมาไว้เจ้าได้อีรีบอุบุนาเจ้าเรบิวในเรื่อสิ่งที่เจ้าได้เจ้าเสือชีจะไปรีวิวสิฟ้าเอฟซีไปติดตามท่างของเจ้าเบังยิ่น้ำสองเจ้าได้ถ้าบอลเสือได้เดี๋ยวเหน่ะ ตัวตอนนี้กับพระทนายเมื่อเมื่อเนี่ยตัวเขากับค่ายห้เบี้ยให้งานเนาะกับฝ่ายรวยเต่าทั้งหมดเนาะเป็นผู้จัดการแทนนี่แซ่บห่วยมันก็เป็นสงสัยเจ้าด้ยไอ้แซ่บหรือว่าไม่กินมันใช่ไขอโทษเด้อแซ่บหรือว่าไม่กินใช่ไมนี่แล้วก็มีกลิ่นแล้วนี่มีกลิ่นล้วแซ่บมาแคมเปญตัวนี้เนาะ จะกินเนื้อกินอะไรกินได้อยู่แต่ว่ากินกินหลายอะไรไปปันไหนหรอกเอาล่ะสิหนุ่มเล่ากาถาเนาะกาถาไพ,ท,าพท,าที่บอกว่าคาแรงมาละสามร้อยบอพออยู่พอพ,อ,พ,อ,พอกินนะนี่เราสามารถกาถาอะไเลยนะฮะเพราะว่าเรายืนยันแบบเหลือเถะเหลือแถะนะจังไรก็เหลือจังไรก็เหลือเพราะว่าเห็ดม,นะมาแล้วหน่อยเนาะเห็ดมาแล้วแล้วก็ปฏิบัติมาแล้วนะห่วย บางคนกับซีลอยกับเบเลือเนี่ยนี่โอ้ยเอาเดียเรือจางไหนขานั่อยูบานท่านนะคอยบอีเรีอนบูแมนวอประจานด้วยบูแมนประจานอันนี้จะบอกเราช่วยฟังเออ้าวอูดูนี่วันหนึ่งสามร้อยอันะแมนเดือนหนึ่งกันพวกท่เก้าพันเก้าพันเก้าพันตัวเป็นไหนเงินบานท่ามเป็นทอดแร่ละโอ้โหแล้วสรุปอยู่บานท่าคับอยู่นี่ตัวแล่ราค ดีกว่าเงินได้หลายจังสันน้อยนาะขนาดดู่บ้านอยู่บ้านเท่านะขอย็ดเบียร์เฮ็ดงานอยู่บ้านเท่าขนาดเงินเขาหน่อยกว่าเท่านะเขาก็ยังมีเงินเหลือนั่นปนันกินเรากินเบียร์แต่เราไม่นัินเงินก็เจ้าก็ยังเหลือนั่นอีอรีเลยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเงินเดือนอยู่อยู่บ้านเนี่ยบ่เกินสามพันสีโอ้โหงสุดนะสูงสุดเอ้าเออต่งสันน้อยเนาะอยู่นี่หน่วยได้ลายเท่าสามลอยเนี่ยสามลอยจะจะแบงอยู่จังไหนสามลอยจะไหนมือนี่งอ มือน,นึงมัดอาจจะเก็บถ้าจะกินเท่าไรว่าบางบางมือเนี่ยซุปเปอร์ขายผู้เดียวบางมือบ่เกินอลอยบ่เกินลอยน้องนันเกาเก็บใบเก็บไว้โอ้โหแกกินอีรีนะ่ะบ่เบิร์นทอดลอยนะเบิร <ๆ S 1> ์นทอดลอยมือนึงนะอ่าตัอไปน,นี่คือนี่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 เบิรงเอาเริ่มพี่น้องเลยเนี่ยเนี่ยบิรเสือ้อกับไปเบิรงนเบิร์นลังเราไปตามมึงในช่องเลยบอกทางปากเซชาแนลนะครับว่าเรา อ่าเห็ดใดญคือจังที่เราว่าป่าพุ่นกินแสบก,กินน้อยอีหลีตัวนี้อือบ่ทราบเนาะจนเบิดกินคืออยากนี่น้อยเนาะไข่อ,อยขอติงจังไดยจักหน่อยเด้อเจ้าก,ก็สิเป็นคนขี้ค้านนี่นี่มีถั่วมีบวงใสเนี่มันบ่แม่นขี้ค้านเนาะกินแบบง่ายๆโอ,องง้อยู่โรงงานอยู่โรงงานงั้นมันก็บาา่อยากพกถั่วพกบวงมากอ่าซั่นว่าซั่นว่าซั่นโอ้อยูแบบที่น้<บ>องซี่ล่ะแบบเดินทางเนี่ฮาก็เก็บ ไปงากันหมักจเนียนเบิดได้เนี่ยเบิด์ีใ้เขาก็บเลือปันหน่อยเนี่เมื่อกี้นี่งมือแบบใหญ่นี่ละอีกหนึ่งแนวทางพี่น้องเอยนะคำสุดท้ายเจียปลาเจียปลาแห่งปุ๊บสุดยอดแซ่บอาหารบาลาน่ทำลายลายที่น้องเยนะเบิรงเอาเด้อเบิรงเอาเด้อนี่บ่าวทองจัดไปบ่าวทองแซ่บหลายสบายดีสบายดีเก็บเบางทีเนี่ยเก็บแล้วมีผักยังเก็บเอาไปไป